จะให้นะคะนี่คืออะไรอ่ะ ยายายา ให้ครบเรามาดูหนึ่งร้อย เราเก็บให้ถึงหนึ่งร้อยนะคะ โอเค ไอ้ยได้แล้วมา โอเค เรามาลองดูห้าร้อยดูฟาร์ม ฟาร์มหนึ่งร้อยสี่ ย่า ย่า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  แทงเยอะๆดูแทงเยอะๆ สิบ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 โอเค ย่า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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค โอ้ ฟาร์ม โอเค ลอยแล้วนะลอยแล้วนะแล้วเก็บเลือดไปเยอะๆเลย สามพัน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  ได้สามพันนี่อะไรอ่ะ <laughs> ยังไม่ตายก่อน มันไม่มีวันตายหรอกนะเก็บไปเรื่อยๆ ผัดเรียอะไรวะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็มาเลยดีเลยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย